ค่ะก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับสมาธิก่อนนอนค่ะนะวันนี้ก็มาผ่อนคลายเบาๆนะคะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนาะนะแล้วก็หลายๆคนนะคะในวันนี้นึกว่าอาจจะได้พักผ่อน นะหรือบางคนอาจจะไม่ได้พักผ่อนนะก็ได้นะคะแต่ว่าทำงานนี่ก็อยากให้ มองว่าเป็นวันที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะจริงๆแล้วเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะหาเหตุนะคะว่าเอ๊ะวันนี้เราจะได้สดชื่นขึ้นได้ refresh ขึ้นเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มสัปดาห์ใหม่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะวันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่บางท่านได้พักผ่อนบางท่านจะไม่ได้พักแต่ถ้าเรามองว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราเตรียมตัว refresh ตัวเองหรือว่าเตรียมตัวที่จะตั้งหลักกับสัปดาห์ต่อไปวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเลยค่ะ นะอยากจะชวนมาพักผ่อนเบาๆค่ะคำว่าพักผ่อนเบาๆคือไม่ได้พักผ่อนหนักๆนะ อะไรที่ทำแล้วมันสบายอกสบายใจหรือว่า ได้มีช่วงที่เราได้อยู่กับตัวเองบ้างหรือว่าได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับคนที่เรารักก็เป็นการพักผ่อนเบาๆนะบางครั้งแค่อยู่ร่วมกันอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากเลยแต่พอมีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยมันก็เป็นการพักที่ดีเหมือนกันนะคะ อย่างวันนี้สีเองก็ได้มีโอกาสเนาะมา ทำบุญนะคะตั้งแต่เช้าก็มีการไปบูชาข้าวพระเนาะแล้วก็ช่วงบ่ายได้ไปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะก็ไป ได้สักการะนะคะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำแล้วก็ต่อจากนั้นนะไปนั่งสมาธิด้วยนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้แวะไปที่ชุมชนคลองบางหลวงนะคะอยู่ใกล้ๆวัดปากน้ำภาษีเจริญก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยไปทำเวิร์กช็อปนะคะไปลองระบายสีได้อยู่กับตัวเองให้อาหารปลาก็เป็นวันพักผ่อนเบาๆสำหรับตัวซีเองเช่นเดียวกันนะ พอถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆแล้วเราไม่มีการได้พักนะบางทีมันเหมือนสมองของเราค่ะมัน รันตลอดเวลาเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีการได้พักมือถือที่เหมือนใช้แล้วร้อนแล้วร้อนอีกเราก็ไม่พักเขาสักทีเนาะการหาโอกาสให้ตัวเองได้พักบ้างค่ะแม้จะช่วงสั้นๆมันก็ทำให้เราได้รีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วก็เติมพลังจริงๆวิธีการพักที่ดีนะคะ เขาก็จะแนะนำว่าเราจะต้องพักก่อนที่เราจะล้าหลายๆครั้งเราปล่อยให้ตัวเองล้ามากๆๆๆๆแล้วเราค่อยพักทีเดียวอันนี้แหละมันเป็นจุดอันตรายเพราะว่าหลายๆครั้งมันซ่อมไม่ทันนึกถึงภาพนะคะรถยนต์คันหนึ่งที่ใช้งานหนักทุกวันแล้วต่อเนื่องเป็นหลายๆวันจนต่อเนื่องเป็นหลายสัปดาห์หรือว่าหลายเดือนไม่เคยได้หยุดพักเลยเนาะ อันเนี้ย แบตก็จะ <laughs> มีอาการยางก็เดี๋ยวจะเริ่มมีอาการเครื่องยนต์ก็จะเริ่มมีอาการตัวเราเหมือนกันค่ะทำยังไงให้เราได้ผ่อนคลายได้มีจุดพักการพักไม่ได้แปลว่าทำให้เราช้าแต่เป็นการชาร์จให้เราสามารถเดินหน้าต่อได้เนาะ การฝึกสติสมาธิก็เป็นการพักที่ดีมากๆวิธีหนึ่งนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่กังวลกับอดีต นะ ก็กังวลกับอนาคต ไม่เสียใจกับอดีตก็นึกถึง อะไรบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้หรือวิตกกังวลอยู่กับอนาคตการจะอยู่กับปัจจุบันมีน้อยมากเลยเราจะมาฝึกสติสมาธิเพื่อที่ทำให้เรา ลดความกังวล ลด ความรู้สึกยึดติดกับอดีตนะคะ เป็นการที่เราจะได้ฝึกทั้งสมองทั้งจิตใจและที่สำคัญค่ะ เมื่อเรานั่งสมาธิพักผ่อนก่อนนอน ก็จะทำให้เรารู้สึกหลับเป็นสุข เพราะเหมือนเราได้เคลียร์ได้ล้างตัวเองก่อนนะคะ วันนี้ก็มาชวนทุกคนเหมือนกันค่ะ เราก็จะมานั่งสมาธิก่อนนอนเนาะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ก็อยากจะให้ลองนึกถึงเรื่องดีๆด้วยนะ เรื่องดีๆที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ในจิตวิทยาเชิงบวกเนี่ยนะ เขาจะใช้คำว่า three good thing ก็คือนึกถึงสิ่งดีๆ3อย่าง เพราะว่าเขามีงานวิจัยรองรับว่าถ้าทุกๆวันเรานึกถึงสิ่งดีๆได้3อย่างนะคะ สิ่งนี้มันก็จะช่วยทำให้เรามีความสุขมากขึ้น วันอาทิตย์นี้นะเราก็ลองมานึกถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา3อย่างนะคะนะเป็นโจทย์เดิมๆซ้ำๆแต่ถ้าเราได้ทำบ่อยๆ ก็จะทำให้เราได้ fulfill ตัวเองนะว่า เราคิดว่าเราเป็น bad day เนาะจริงๆมันก็เป็น good day ได้นะ เราคิดว่ามันเป็น bad week แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็น good week เพราะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะของซีเองก็จะมีสิ่งดีๆแบบยิ่งใหญ่นิดนึงนะคะ คือสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสไปรับรางวัล Thailand Moral Award 2024 เนาะสาขาสื่อดิจิทัลนะคะ ก็ เป็นกำลังใจมากๆในการทำช่องนะ อันนี้ก็เรื่องนึงรู้สึกว่าเป็นเรื่องดีๆที่มันใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านเลยที่ทำให้ช่องของเรามีโอกาสได้รับรางวัลนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดจากทุกๆคนเลยจริงๆนะคะ อันที่2ก็มีโอกาสได้กลับไปช่วยที่บ้านเนาะในการที่จะช่วยเขา ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ของเรานะคะ แล้วก็ที่3รู้สึกว่า ได้การทำรายการเนี่ยค่ะ <laughs> พูดจริงๆนะ การมาชวนทุกคนทำนั่งสมาธิก่อนนอนค่ะ เป็นสิ่งที่ได้เยียวยาจิตใจตัวเองเหมือนกันในวันที่เรามีความเครียด มีความเหนื่อยล้า มีความกังวล แต่ว่าพอจะต้องมาชวนทุกท่านนั่งสมาธิเป็นเพื่อนกันนะ มานั่งสมาธิเป็นเพื่อนกันเนี่ย เราก็ต้องเคลียร์ตัวเองเหมือนกัน เคลียร์จิตใจตัวเองอะไรที่หนักๆเราก็ต้องวางเนาะ เพราะเราจะได้มาชวนทุกท่านนั่งสมาธิกันได้ ก็ถือว่าการได้ทำสมาธิก่อนนอนรายการนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับตัวเองนะ งั้นก็มานั่งด้วยกันบ่อยๆนะคะ นะ แต่ละท่านมี3สิ่งที่ดีในสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้เรื่องเล็กๆนะคะ เรื่องเล็กๆนะ ได้ไปอยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับครอบครัว หรือว่าได้ทำอะไรเล็กๆสำเร็จนะ เขียนได้หมดเลย หรือว่าได้พักนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ลองเขียนมานะคะ 3 อย่างเนาะโอเค เราคุยกันมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่อนคลายเบาๆกันนะ เดี๋ยวนี้เรามายืดเหยียดร่างกายก่อนนะคะ ประสานมือหายใจเข้าลึก เดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิเนาะ แต่เรายืดเหยียดก่อนนะคะ มันมีคนดึงมือเราขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออก อีกรอบหนึ่งนะคะ ประสานมือค่ะ ดึงมือขึ้น หายใจเข้าลึก หายใจออก อีกรอบหนึ่งนะคะ ประสานมือ มีคนดึงมือเราขึ้น คราวนี้เอียงตัวไปข้างหนึ่ง หายใจออก ตั้งขึ้นมานะคะเอียงไปข้างค่ะ ผ่อนคลายสบายสบาย สะบัดมือนิดนึงนะคะคราวนี้หมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง โดยเฉพาะใครที่อาจจะใช้มือถือเยอะใช้คอมเยอะเนาะนะเราก็อาจจะไหล่ห่อโดยไม่รู้ตัวนะคะ ระหว่างที่เราหมุนหัวไหล่นะเราก็ค่อยๆยืดกล้ามเนื้อของเรานะคะเสร็จแล้วค่ะเอาแขนข้างหนึ่งนะไปด้านหนึ่งค่ะเอาศอก ยืดหัวไหล่กัน หายใจเข้าลึกออกยาวการหายใจเข้าลึกช้าก็จะช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ อีกด้านหนึ่งนะ ยืดเลยค่ะหายใจเข้าลึกออกยาวผ่อนคลายสบายสบาย เสร็จแล้วนะคะเอามือข้างหนึ่งไปด้านหลังนี้ค่ะอีกข้างหนึ่งดันศอกไปด้านหลังเอาหัวเราช่วยดันด้วยก็ได้นะคะ ยืดสีข้างรักแร้นะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวผ่อนคลายสบายสบาย เปลี่ยนข้างนะคะข้างที่ยังไม่ได้ทำเนาะบางคนบอกร้อนวืบเลยนะ นั่นก็คือเลือดลมเราได้หมุนเวียนนะคะ ดันศอกไปด้านหลังนะหรือใช้หัวของเราช่วยดันนะคะ ยืดสีข้างยืดรักแร้ผ่อนคลายสบายสบาย โอ้รู้สึกดีมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราทำท่าแมวเหมียวเหมือนเดิมนะคะแล้วก็คลึง ขมับนะ คลึงขมับไปแล้วเราก็เสกตัวเองด้วยนะ ขอให้เรามีความสุขนะ <laughs> นะคะคลึงหน้าผากของเราค่ะ ขอให้เรามีความคิดที่กระจ่างชัด อะไรที่สับสนนะคะก็ให้คลี่คลายให้เราเห็นทางออกนะเรานวดตัวเองไปด้วยเราก็ อวยพรตัวเองไปด้วยได้นะคะให้เราเจอทางออกทางออกที่มาจากจิตที่มีสติสมาธิเนาะแล้วก็มีความสงบในใจนะคะ ความสงบเนี่ยจะทำให้สมองของเราเนี่ยค่ะเขาสามารถดึง IQ ที่สูงสุดมาได้นะ ภาวะที่สมองชอบคือภาวะที่สงบนะคะแล้วเราจะหาทางออกเจอเนาะ โอเค นะคะขยับแข้งขยับขานะคะใครที่รู้สึกว่าขาแข้งเรามันเมื่อยนะขยับได้เลยนะคะตามสะดวกเลยนะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิเป็นเพื่อนกันนะคะสิขออนุญาตพาทุกท่านเนาะ ชวนนั่งเป็นเพื่อนกันนะโอเคค่ะหลังจากที่เราผ่อนคลายร่างกายแล้วนะ ใครที่ยังรู้สึกว่าร่างกายยังไม่ผ่อนคลายเราก็ยืดเหยียดอีกสักพักหนึ่งได้นะคะใครสะดวกนั่งหลับตาหลับตาไปด้วยกันใครไม่สะดวกก็ลืมตาทำอิริยาบถต่างๆแล้วก็ฟังไปเพลินๆนะคะ เราค่อยๆปิดเปลือกตาลงนะ แล้วเราก็ปรับลมหายใจของเราค่ะค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย จากนั้นเราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละส่วนทีละส่วนนะคะ เริ่มจากศีรษะของเรา ให้เราทำความรู้สึกผ่อนคลายใบหน้า หน้าผาก คิ้วที่ชนกันอยู่ค่อยๆคลี่คลาย ผ่อนคลายดวงตาของเรา แก้ม ผ่อนคลายทั้งใบหน้าของเรา จากนั้นผ่อนคลายลำคอ กล้ามเนื้อบ่าไหล่ ถ้ากล้ามเนื้อบ่าไหล่ยกขึ้นอยู่เราก็ค่อยๆผ่อนลงอย่างช้าๆเบาๆสบายๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขน จนถึงมือของเรา สบายสบาย ผ่อนคลายลำตัวของเรา เอวสะโพก ผ่อนคลาย ผ่อนคลายต้นขา เข่า น่อง ข้อเท้า เท้าจนถึงนิ้วเท้าของเรา ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย และเราค่อยๆพาตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ด้วยการปลดปล่อยวางเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้วลงชั่วคราว ความเศร้า ความเหนื่อย ความหนัก ความท้อแท้ ความคิดที่ยังหาทางออกไม่ได้ เราขอวางลงชั่วคราว เวลานี้ขออยู่กับปัจจุบันอย่างผ่อนคลายสบายสบาย ปลดปล่อยวางเรื่องราวในอนาคต ทั้งอนาคตใกล้ๆหรืออนาคตไกลๆ ความกังวลจากความไม่แน่นอน ความรู้สึกคิดมาก เพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ให้เราค่อยๆวางลง วางลง ชั่วคราวและผ่อนคลาย ค่อยๆพาใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างผ่อนคลายสบายสบาย ให้ความรู้สึกผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวนี้ ทำให้เราสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย แล้วก็ใจเย็นๆ เรารีบมามากแล้ว ให้เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราใจเย็นๆกับตัวเอง ไม่คาดหวังว่าจะต้องรีบสงบเร็วๆ เราแค่อยากอยู่ช้าๆกับตัวของเราอย่างผ่อนคลาย สบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย เรารู้สึกสบายตรงไหน เราก็วางใจอยู่กับความรู้สึกนั้นไปเรื่อยๆ ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ใจเย็นๆผ่อนคลายสบายสบาย ใจอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ให้ความผ่อนคลายทำให้กล้ามเนื้อระบบประสาทของเรา รู้สึกอ่อนนุ่ม ชุ่มชื่น จิตใจของเราเบาลง เบาลง สมองของเรา เบาลง เบาลง ร่างกายของเราเบาลง เบาลง สิ่งที่เราแบกไว้หนักๆ ก็ค่อยๆวางลง เบาลง เบาลง ให้ความสบายผ่อนคลายเบาๆ อยู่กับอารมณ์นี้ไปเรื่อยๆ ผ่อน คลายสบายสบาย จากนั้นเราจะแผ่เมตตาให้กับตัวเราเอง ขอให้ตัวเรา มีความสุข แผ่เมตตาให้กับผู้ที่อยู่รอบข้างเรา ขอให้เขามีความสุข แผ่เมตตากว้างออกไป ถึงคนที่อยู่อาศัยร่วมที่เดียวกับเรา ขอให้เขามีความสุข นึกแผ่เมตตา ให้กับผู้คนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกับเรา ไม่ว่าเราจะรู้จักเขาหรือไม่รู้จัก ก็ขอให้เขามีความสุข นึกแผ่เมตตา ให้กับทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย หรือในประเทศที่เราอาศัยอยู่ ขอให้ทุกคนไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่รู้จัก มีความสุข แผ่ขยายใจของเราที่ปรารถนาดีกับทุกคน กว้างออก ถึงทั้งโลกใบนี้ สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะเป็นมดเป็นแมลง จนไปถึงสัตว์ตัวใหญ่ๆเป็นช้างเป็นปลาวาฬ สรรพสัตว์ใดก็ตาม มนุษย์ ในทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ ใครที่มีทุกข์มากขอให้เขาทุกข์น้อย ใครที่ทุกข์น้อยขอให้เขาพ้นทุกข์ ใครที่มีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้โลกของเรา อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ปลอดภัยจากภัยทั้งหลาย และขอให้พลังจากการนั่งสมาธิร่วมกันในครั้งนี้ ส่งไปให้ถึงผู้รู้ ช่วยปกป้อง ตัวเรา ปกป้องครอบครัวของเรา ปกป้องสังคมของเรา ปกป้องโลกของเรา ให้อยู่กันอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจ ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆผ่อน คลาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆผ่อน คลาย แล้วเราค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราได้ผ่อนคลายเบาๆแล้วก็ได้เคลียร์ใจตัวเองเนาะเตรียมพร้อมที่จะ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนะคะแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีในวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็ทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า